ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะโจไบเดนเองก็ปรากฏว่ามีการเข้มงวดแค่มีคนขู่ก็มีการจับกุม เรื่องนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเงียบกริบเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาส ที่จะเกิดสถานการณ์ทางการเมืองเหมือนต่างประเทศสำหรับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารผู้นำคนสำคัญสำคัญก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับประเทศไทยในปัจจุบัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีหลายเรื่องโดยเฉพาะมหาอำนาจนะครับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจกำลังเป็นประเด็นสำคัญ เริ่มต้นราคาน้ำมันนะก็แล้วก็ทองคำก็ขยับลงหุ้นสหรัฐอเมริกา ลงนะครับ แล้วก็มีการปิดผสมผสานกังวลเรื่อง สงครามทางการค้า ราคาน้ำมันขยับขึ้นราว 2% นะครับหลังพบคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาลดมากกว่าคาดหมายส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสาน ถูกฉุดนะครับความกังวลจากความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ขณะที่ทองคำตอนนี้ก็เริ่มมีการ ปรับลดลงฮะหลังจากที่มีการทำนิวไฮในขณะที่จีนก็หยุดการเจรจากับสหรัฐอเมริกาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ โมโหขายอาวุธให้กับไต้หวัน จีนนะครับ ระงับการเจรจากับสหรัฐอเมริกาในเรื่องการไม่เผยแพร่อาวุธนิวเคลียร์และควบคุมอาวุธตอบโต้กรณีที่วอชิงตันยังคงเดินหน้าขายอาวุธ ให้ไต้หวันการเคลื่อนไหวที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับเรียกว่าเป็นโชคร้าย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ผวาหนักนะครับ รวบชาวฟลอริดาข่มขู่โจไบเดนนะครับไม่กี่วันหลังจากเหตุลอบสังหารทรัมป์ ชาวฟลอริดารายหนึ่งถูก ดำเนินการจับกุมนะครับฐานข่มขู่ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่กี่วันหลังจากที่คนร้ายพยายามลอบสังหาร โดนัลด์ทรัมป์นะครับจากพรรครีพับลิกันคู่แข่งในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นราวเดือนพฤศจิกายน ในขณะที่ไบเดนก็ติดโควิด -19 อีกแล้วนะครับมีอาการเล็กน้อยนะครับต้องล้ม แผนหาเสียง ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา มีผลตรวจโควิดเป็นบวกนะครับระหว่างเดินทางไปหาเสียงในลาสเวกัสนะครับและมีอาการต่างๆเล็กน้อย จากการเปิดเผยของฝั่งทำเนียบขาว นะครับไบเดนบอกว่าผมยังรู้สึกดีนะครับ พร้อมกับชูนิ้วโป้งให้กับผู้สื่อข่าวนะครับพร้อมทั้งยังกำลังโน้มตัวลงจากรถลิมูซีน ที่รับสมญานามว่า The Best ก่อนขึ้นไปบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อมุ่งหน้าไปกักตัวที่บ้านพัก ชายหาดของเขาในเมือง เรโฮโพบีชนะครับรัฐเดลาแวร์ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ คาเธ่แปซิฟิกนะฮะประตูห้องน้ำเกิดหลุดขึ้นมาแอร์โฮสเตสต้องคอยจับ อยู่ตลอดเวลา พนักงานต้อนรับรายหนึ่งบนเที่ยวบินสายการบินคาเธ่แปซิฟิกเจองานหนักต้องจับประตูห้องน้ำตลอดการเดินทาง 16 ชั่วโมงนะครับหลังประตูดังกล่าวเกิดหลุดลงมาไม่กี่นาทีหลังจากเครื่องบิน เกิด take off นะครับประตูห้องน้ำเกิดหลุดออกมาเพียงแค่ 3 นาทีหลังจากเครื่องบินลำดังกล่าว take off ขึ้นจากท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง มุ่งหน้าสู่สนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีในนิวยอร์กตามรายงานของ South China Morning Post นะครับ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ก็พบถ้ำบนดวงจันทร์ คาดใช้อยู่เป็นที่อาศัยของมนุษย์ได้ นักวิทยาศาสตร์ยืนยันพบถ้ำแห่งหนึ่งในดวงจันทร์ อยู่ไม่ไกลจากจุดที่นีลอาร์มสตรองและบรัชอันดริชนะครับสองนักบินอวกาศสหรัฐอเมริกาลงจอดนะครับดวงจันทร์เมื่อ 55 ปีก่อน และคาดว่าน่าจะยังมีถ้ำลักษณะนี้อยู่อีกหลายร้อยแห่ง ซึ่งอาจใช้เป็นที่อยู่อาศัยของนักบินอวกาศได้ ในขณะที่ทีมนัก วิทยาศาสตร์อิตาลีก็รายงานว่าพบหลักฐานการมีอยู่ของถ้ำขนาดใหญ่ ในบริเวณจุดที่เรียกว่า ทะเลแห่งความสงบเงียบนะครับซึ่งอยู่ห่างจากจุดลงจอดอพอลโล 11 ราวประมาณ 400 กิโลเมตร หลุมถ้ำดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นหลังพังถล่มของท่อลาวา เช่นเดียวกับถ้ำลักษณะเดียวกันอีกกว่า 200 จุดในบริเวณนั้น อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นชะตากรรมของผีน้อยฮะศาลเกาหลีใต้พิพากษานะครับแค่รอลงอาญา นายจ้างฝังศพแรงงานไทยไว้กลางทุ่ง ศาลอุทธรณ์เมืองจียองบู จังหวัดคยองกีนะครับพิพากษาจำคุก 18 เดือน แต่รอลงอาญา 3 ปี ตามคำตัดสินเดิมของศาลชั้นต้น เจ้าของฟาร์มหมูแห่งหนึ่งที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทิ้งศพของลูกจ้าง ผิดกฎหมายชาวไทย นอกจากนี้รายงานของโคเรียไทม์ระบุว่านะครับ ลูกชายเจ้าของฟาร์ม ซึ่งช่วยเหลือเคลื่อนย้ายและจัดการศพถูกตัดสินพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นเช่นกัน นั่นคือจำคุก 6 เดือน รอลงอาญา 1 ปีนะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนนะมีการแจ้งความกับตำรวจในเมืองโพซอน จังหวัดคยองกี สถานที่ของฟาร์มเกี่ยวกับการสูญหายของแรงงานไทยในเดือนมีนาคมปี 2023 ตำรวจพบศพชายหนึ่งอยู่ในทุ่งแห่งหนึ่งใกล้กับฟาร์มหมู และสุดท้ายเจ้าของฟาร์มก็ยอมรับว่าได้ฝังศพไร้วิญญาณดังกล่าวในฟาร์มของตนเองจริง หลังพบลูกจ้างนั้นเสียชีวิตภายในห้องพักนะครับการตายของลูกจ้างรายนี้นะฮะเขาก็กลัวถูกลงโทษไม่มีเอกสารขณะที่ผลการชันสูตรพบว่าลูกจ้างดังกล่าวนะครับมีปัญหาสุขภาพไม่พบร่องรอยถูกล่วงละเมิด หรือการก่ออาชญากรรมใดๆนะครับแรงงานไทยเดินทางไปทำงานเกาหลีใต้ด้วยวีซ่าท่องเที่ยวในปี 2013 ทำงานที่ฟาร์มแห่งนี้มากว่า 10 ปี เขาได้รับเงินเดือน 1.8 ล้านวอนหรือ 48,000 บาทนะครับและแผนเดินทางกลับไทยในช่วงปลายเดือนดังกล่าว แต่ก็มาเสียชีวิตเสียก่อนนะครับ สื่อนะครับของสหรัฐอเมริกาก็เสนอแผน 2 ให้กับเดโมแครตนะครับเพโลซีชูเปอร์รุมบีบไบเดนถอนตัวจากศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีชี้นะครับสู้ไปก็แพ้ทรัมป์สื่อสหรัฐอเมริกาเผยชักซูเมอร์แกนนำสวเดโมแครตและแนนซี่เพโลซีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐอเมริกากำลังเพิ่มแรงกดดันให้กับประธานาธิบดีโจไบเดนถอนตัวจากศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอเมริกาเนื่องจากเชื่อว่าสภาพของโจไบเดนตอนนี้ไม่เหมาะเอาชนะโดนัลด์ทรัมป์จากรีพับลิกัน ABC News นะครับรายงานว่าซูเปอร์ได้กล่าวกับไบเดนตรงๆว่าการประชุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหากเขายอมถอยเสียตอนนี้จะมีผลดีกับสหรัฐอเมริกาและเดโมแครตมากกว่าแหล่งข่าวระบุว่าฮากีมเจฟฟรีแหล่งข่าวระบุว่าฮากีมเจฟฟรีแกนนำสสเดโมแครตได้แสดงมุมมองในเช่นเดียวกันนะต่อโจไบเดนด้วยล่าสุด CNN ก็รายงานว่าแนนซี่เพโลซี เป็นแกนนำพรรคอีกคนหนึ่งที่เอ่ยกับโจไบเดนโดยตรง นะครับ ว่าคะแนนนิยมของเขาสู้ทรัมป์ไม่ได้แน่นอน และประธานาธิบดีกำลังทำลายโอกาสของพรรคที่จะครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเสียด้วย ไบเดนก็เอ่ยตอบเพโลซีว่าเขาได้สำรวจผลสำรวจความคิดเห็นที่บ่งชี้ตัวเองยังมีโอกาสชนะอยู่จากข้อมูลแหล่งข่าวของทางฝั่ง CNN นะครับในขณะที่อีลอน มัสก์ก็เตรียมย้ายสำนักงานใหญ่ของ X แล้วก็ SpaceX นะครับ ไปอยู่รัฐเท็กซัสนะครับอ้างเซ็งกฎหมายเพศที่ 3 ของแคลิฟอร์เนีย อีลอน มัสก์นะครับประกาศจะย้ายสำนักงานใหญ่ของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X และก็บริษัทขนส่ง SpaceX จากรัฐแคลิฟอร์เนียไปยังรัฐเท็กซัสโดยอ้างว่ารับไม่ได้ กับกฎหมายว่าด้วยระบุตัวตนทางเพศ ที่ทางแคลิฟอร์เนียมาบังคับใช้ การเคลื่อนไหวของมัสก์นะครับมีขึ้นหลังจากที่มหาเศรษฐีคนดัง เพิ่งประกาศจุดยืนนะหนุนโดนัลด์ทรัมป์จากรีพับลิกันเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกา คนใหม่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเท่ากับว่าธุรกิจส่วนใหญ่ของมัสก์นะครับรวมถึงเทสลาจะถูกย้าย ไปบัญชาการยังเท็กซัสเกือบทั้งหมดนะครับ อีลอน มัสก์ก็รั้งผู้มีตำแหน่งที่ร่ำรวยที่สุดนะครับ ตัดสินใจย้ายไปอาศัยอยู่เท็กซัสตั้งแต่ปี 2021 โดยเท็กซัสนั้นเป็นรัฐที่ไม่มีการเก็บภาษีรายได้บุคคล มัสก์อธิบายว่าฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้เขาตัดสินใจคือกฎหมายใหม่ของแคลิฟอร์เนีย ซึ่งห้ามไม่ให้เขตการศึกษา ออกคำสั่งให้ครูแจ้งแก่ผู้ปกครองหากพบว่าเด็กคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ทางเพศ หรือรสนิยมทางเพศของตนเอง มาร์ยังยืนยันว่าสำนักงานใหญ่ SpaceX จะถูกย้ายไปเมืองโบคาชิการัฐเท็กซัส ส่วนสำนักงานใหญ่ของ X จะถูกย้ายไปยังเมืองออสตินทว่ายังไม่มีข้อมูลชัดเจนในเรื่องของตำแหน่งงาน เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ถูกโอนย้ายนะครับจากแคลิฟอร์เนียไปยังเท็กซัสนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของสื่อนอก เผยภาพแรกนะครับโครงการคลองซูนันเตโซ กำลังขุดจากแม่น้ำโขงผ่านกลางกัมพูชาไหลลงอ่าวไทย สำนักข่าว AFP กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าโครงการประเดิมศักดิ์ศรีอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนได้ปรากฏภาพสู่สายตาให้ปรากฏแล้ว พบเป็นการเริ่มต้นของการขุดคลองฝัง ติด แม่น้ำโขงฮะซึ่งเส้นทางจะผ่ากลางประเทศไปอีกด้านลงอ่าวไทย เป็นโครงการภายใต้ทุนจีน เมื่อไม่นานมานี้ที่โรงงาน BYD ประกาศเปิดโรงงานในกัมพูชาเช่นกัน สิ่งที่น่าวิเคราะห์วันนี้นะครับคงเป็นเรื่องของบริษัทจีนนะครับซึ่งปรากฏว่ามี 10 แห่ง นะที่มีปัญหา นะบังคับผู้หญิงสมัครงานต้องตรวจครรภ์ก่อนนะไม่ต้องการให้มีครรภ์นะปรากฏว่า สื่อของจีนก็มีการเผยแพร่แล้วก็มีการแฉเรื่องนี้ว่าจากการตรวจสอบของอัยการมีผู้หญิงถึง168 คนที่สมัครทำงาน 16 บริษัทที่เมือง หนานทงนะฮะจังหวัดเจียงซูถูกบังคับให้ตรวจครรภ์ฐานะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสุขภาพ สะท้อนให้เห็นถึงความย้อนแย้งของสภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในขณะที่รัฐบาลพยายามที่จะส่งเสริม ให้คนมีลูกเพื่อแก้ไขปัญหานะครับอัตราการเกิดต่ำแต่บางประเทศกลับ ขออภัยฮะแต่บางบริษัท กลับไม่เต็มใจฮะ ที่จะมอบตำแหน่งให้กับผู้หญิงที่มีการตั้งครรภ์ แล้วก็มีการระบุว่าเจ้านายส่วนใหญ่มักจะเลี่ยงการรับผู้หญิงที่มีบุตร นะครับขณะที่หลายบริษัท มีการตั้งคำถามว่าผู้สมัครงานหญิงเกี่ยวกับการวางแผนครอบครัวนะครับถึงแม้กระทั่งมองข้ามพวกเธอไปเลยมองว่าไม่คิดมีลูกก็ตามนะครับนั่นก็เป็น ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศจีนแต่ส่วนหนึ่งของประเทศไทยตอนนี้ คนมีลูกกำลังลดลง ในสหรัฐอเมริกากำลังเป็นปัญหาใหญ่ฮะตอนนี้หลังจากที่มีการลอบสังหาร อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นมานะครับซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วใน2พี่น้องเคนเนดีนะครับก็มีการถูกลอบสังหารเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา ชินโซอาเบะ ญี่ปุ่นก็ถูกลอบสังหาร นะครับในหลายประเทศช่วงนี้สังเกตให้ดีฮะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงประธานาธิบดีมีการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีและก็การลอบสังหารทั้งประธานาธิบดี การลอบสังหารทั้งนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงระหว่างนี้นะครับสาเหตุจากดวงเมืองกำลังเข้าสู่ความขัดแย้งและกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่สำคัญถ้าเกี่ยวข้องกับประเทศไทยประเทศไทยก็กำลังจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงเช่นกันฮะ มีโอกาสเป็นไปได้ นะซึ่งตระกูลชินวัตรเขาก็เกรงว่าทักษิณเนี่ย ก็จะโดนลอบสังหารนะครับเหมือนกับ โจไบเดน นะครับแล้วก็เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ ในเอเชียก็เกิดขึ้นในญี่ปุ่น เหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ยังคงจะหนักขึ้นต่อไปนะครับ สถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนะโจไบเดนเองก็ปรากฏว่ามีการเข้มงวดแค่มีคนขู่ก็มีการจับกุม เรื่องนี้ฝ่ายประชาธิปไตยเงียบกริบเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาส ที่จะเกิดสถานการณ์ทางการเมืองเหมือนต่างประเทศสำหรับประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นการยุบสภา ไม่ว่าจะเป็นการลอบสังหารผู้นำคนสำคัญสำคัญก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับประเทศไทยในปัจจุบัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชัน ปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปน้ำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่ 10 ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน ปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน